มาแล้วครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบครับ ตามที่บอกครับ เป็นช่วงนี้ก็เราจะลงคัน Mermaid นะฮะ Mermaid รุ่นนี้เป็น Gold Series นะฮะ Gold Series ตอนนี้มีกี่ฟุตบ้างคุณไม้
มี8ฟุตกับ10ฟุตครับ
8ฟุต 10 ฟุต 9 ฟุต หมดใช่ไหม
ครับ9 ฟุตไม่มีของ
9 ฟุตหมดนะฮะเป็นคัน 2 ท่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูคัน 8 ฟุตกันก่อน คลิปนี้ก็จะมาเร็วไปเร็วนะฮะ มี 8 ฟุตกับ 10 ฟุตนะ ไม้ลองถ่ายด้ามนี้สิ เห็นไหม ด้ามถือว่าสูงประมาณเท่าไหร่ 40-50 เซนนะ
เกินว่า
ประมาณนี้นะ
น่าจะ60 50กับ60 ประมาณได้
เนื้อแบงค์ที่เห็นจะเป็นเนื้อแบงค์ลายผ้าเล็กอ่ะมาดูนี่ทั้งคันเลยนะฮะ ทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ ตรงที่เขาเรียกว่าอะไร พันไกด์นี่ไหม
ครับ
พันไกด์นะ เป็นด้ายสีเขียวนะ
เขียวทอง
ดู10 ฟุตดีกว่าเห็นชัดดี10 ฟุตเห็นชัดนะฮะ ถ้าไม่ชัดก็แตะหน้าจอเลยคุณไม้
ใช่มันอยู่ที่ไฟมันต้องโดนไฟนะต้องโดนไฟ ไม่โดน
นี่ ชัดเลย นะครับ ด้ายด้านบนเป็นด้ายสีทอง ด้านล่างเป็นสีเขียว เดี๋ยวมาดู8ฟุตกันก่อนนะ8ฟุตที่เห็นนี่เดี๋ยวบอกว่าไกด์ทั้งหมดมีอยู่3 6 7 ตัว ถูกต้องนะ3 6 7 ตัวนะครับ มาดูป้ายครับ เป็นของบริษัท PS Group นะครับ PS Group นะครับ ไกด์ตัวนี้เป็นไกด์ปกตินะฮะทั่วไปนะครับ
ครับ
เป็นไกด์ปกติ เดี๋ยวเราขอถอดตรงนี้ออกก่อน
ไป
นะ ดูครับ รีซีท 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 ด้ามก๊อกครับ สวยนะ เนื้อไม้นี่ถือว่าสวยอยู่ ตูดคัน รีซีทที่เห็นณตอนนี้นะ Fuji รีซีท Fuji ครับ หมุนหมุนหมุน ตามมาด้วยรหัสนี่ครับ มาดูรหัสตรงนี้คุณไม้ SP 80 MH 8 ฟุตนะครับ 2 ท่อนนะครับ อันนี้น้ำหนักเหยื่อนะอยู่ที่ 70 ถึง
ครับใช่เลยครับ
100 กรัม สายที่ควรใช้ให้เหมาะสมก็อยู่ที่ 10 ถึง 20 ปอนด์นะครับ
25ครับ
<laughs> 10 ถึง 25 ไม้มันอ่านถูกนะเนี่ย ช่วยทำมาหากินดีแล้ว 10 ถึง 25 ปอนด์นะครับ เนื้อแบงค์เป็นลายผ้าเล็ก High Technology กาไฟ รุ่น Mermaid Gold Series ตัวนี้คือ 8 ฟุต 8 ฟุต มีไกด์ทั้งหมดอยู่ 7 ตัวนะครับ มาดูครับ เนื้องาน เอาด้านนี้เห็นชัดดีไหม ตัวนี้ผ้าจะออกเขียวเข้มหน่อยนะ
ครับ
เขียวเข้มมาดูหน้าตัด เนื้อแบงค์
อย่างหนาครับ
อย่างหนาแต่ไม่หนักนะ
<laughs> อย่างหนา ไม่หนักเบาครับ
ผมถือว่าไม่หนักเลยนะไม้
เบาหนาเหนียวครับคันนี้ครับ
ดูสิ อ่ะมาดู top guide เขาเรียกอะไรนะ
ทิปท็อปครับ
tip top tip top 8 ฟุต อ่ะมาดู เดี๋ยวให้คุณไม้ช่วยงัดละ8 ฟุตอ๋อแบบเสียบลง
ใช่แล้วครับ
บนเสียบล่าง ไกด์ถือว่าวงเล็กนะแต่มีความแข็งแรงนะ
แข็งแข็งแข็งครับ
ลิงด้านในเนี่ยครับคือมันไม่หนาเหมือนพวกรุ่นอื่นๆนะอย่ามาเทียบรุ่นนี้ไม่ได้นี่คันจิก
เพราะแต่ถ้าสังเกตดูรุ่นไม่ไม้ขึ้นครับมันจะบางลงครับ
บางใช่แล้วเป็นแหวนเหมือน
เว้นบางกว่า
วงเซรามิกอะเซรามิกลิงอะ
วัสดุที่เขาใช้จะดีขึ้นสามารถทำกายเบาขึ้นแต่ว่าแข็งแรงขึ้น
ใช่ ใช่
อาจจะดีหน่อย แบบฟุต
8 ฟุต มาดู สายยังเอาเลยงัดเลย
อะไร เดี๋ยวไปแดงเดี๋ยวไป ไอ้
งัดอีกลงอีกเอาลงสวยจริงลงสวยลงสวยจริงไม้สั่นอะ
งัดเลยโอ้โหลองสวายครับ ลองสวายมากครับ สันครับ
ไม้สั่นแต่ปลายนี่ถือว่า
แข็งครับ
โอเคเลยนะเนี่ย
ได้อยู่ครับ
สั่นมากๆไม่ได้ไม้สั่นมากเลย
แข็ง
ดูดิ อันนี้ผมจับไม่ถือว่าไม่ได้ แรงมากเลยนะแต่น้ำหนักเป็นลงที่
แรงมาก แต่ฟางเนี่ยดึงขนาดอะ
โคน ใช่ โอ้ปลายทำงานดีนะ ปลายทำงานดีกับ Gold Series 8 ฟุต
ใช่แล้วครับ
มา ต่อมาดูคัน10 ฟุต
ครับ
เดี๋ยวราคาท้ายคลิปนะครับ
ก็จะเหมือนกัน10 ฟุตครับแต่ว่าจะ
เหมือนกัน ต่างกันที่ไกด์กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ตัวเท่ากันแต่ระยะความห่างของไกด์ก็กระจาย
7 ตัวเท่ากัน จะเยอะขึ้นครับ
เกลี่ยความยาวกันไปนะฮะ เนื้อแบงค์เหมือนกันนะฮะลายผ้าเหมือนกัน นะครับเนื้อผ้าลายเล็กนะครับมาดู10 ฟุตตรงนี้ รับน้ำหนักเหยื่อได้ ถอดก่อน น้ำหนักเหยื่อต่างกันไปแล้วนะ
ใช่แล้วครับ
90 ถึง 120 กรัม
แล้วก็ไว้ต่างกันด้วยครับ
เวทสายต่างกันเลยนะเวทสายมา 12 30 ละ
ครับแข็งขึ้น
เมื่อกี้อยู่ที่เท่าไหร่
10 25ครับ
10 25 นะอันนี้ก็ต่างกันนะดูสิ8 ฟุตกับ10 ฟุตต่างกันนะฮะ 10 ฟุต รัวอยู่ที่ 90-120 กรัม สายอยู่ที่ 12-30 ปอนด์นะครับ ไกด์7ตัว เนื้อแบงค์ลายผ้า ความยาวด้ามก็
ยาวขึ้นประมาณ
เท่ากันนะ เกือบเท่ายาวไปนิดเดียวต่างกันประมาณ
ฮะ สักอย่าไปสัก 5 เซน
ไม่ถึงไม่เกิน5 เซน จับดีกว่ารีซีท Fuji เหมือนกันนะไม้
ใช่ ใช่แล้วครับ
โอ้โห อันนี้ยาวขึ้นมาเลย
อันนี้ อันนี้จะแข็งเลยครับ
อยากงัดเลย เราไม่เจ็บรู้สึกเวทนี้ดีมากเลย
จ้า
<laughs> ลงเลย เอาดิ งัดดิ งัดเลย
นัดอยู่แล้ว
<laughs> งัดอีกดิ
นัดแล้วมันไม่ไปแล้ว
งัดดิ เอาลงพื้นเลยเนี่ย
จ้ะ
<laughs> ไม่ไหวมาดูนะโพลิสคันปลายไวนะ
ครับไปไวครับ
ปลายไวเดี๋ยวเราเคาะให้ดูอะ ปลายไว มาด้านนี้เดี๋ยว
ใช่แล้วนั่นดีกว่า
เห็นไหมปลายมันดีดเหยื่อดีนะ
เห็นครับเห็นครับ
ถ้าตีพวกตะกร้อหน้าดินนี่ผมว่า ช่วยได้ดีมากเลย ในเรื่องการส่งเหยื่อให้ไกลขึ้น แต่สายก็มีผลนะ ถ้าเล่นสัก 12 ปอนด์ 15 ปอนด์ตีเหยื่อน้ำหนักสักกี่กรัมเด15 กรัมนะ ขนมปังออกไปแล้วผมว่านี่โอเคเลยนะ ผมว่าโอเคเลยดูเหยื่อดิ อ่ะมาถึงเรื่องราคานะครับ8ฟุต มาดู8ฟุตราคาเท่าไหร่ดีคุณไม้ไทย
อยู่2,100ครับ
อ่ะ 2,100 บาทนะครับ8ฟุตราคา 2,100 บาท ถ้า10ฟุตราคาอยู่ที่
2,390
2,390 บาท 2,390 บาท ค่าจะส่งเท่าไหร่คุณไม้
180ครับครับ
180 บาทใส่ท่อ PVC ให้นะฮะใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ
ครับ
นะ ขายที่ร้านข้ามขอบนะ ลองใน Shopee ถ้าไม่มีก็สอบถามกันเข้ามาที่
Shopee มีแล้วครับ
Shopee เอาลงแล้ว
ลงแล้วครับ
สอบถามกันเข้ามาที่เพจร้านได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ครั้งต่อไปก็จะเป็น Mermaid เหมือนกันไหมคุณไม้
ครับมาใหม่
เหลืออะไรบ้าง Mermaid เข้าเยอะเลยนะ
มีน่าจะมีพวก First Series พวก Fighting Series ครับ
อ๋อ First Series
ครับมีอีกสองสามอย่างครับ
แล้วก็อะไรนะ 2-3 อย่าง
ครับ
2,100 บาท นะครับ8ฟุตนะ แล้วก็ในคัน10ฟุตก็
200
2,390 บาท ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ ที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาช่วงก่อนก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลย คือเราก็กลัวโควิดก็ไม่กล้าที่จะมาแบบ <laughs> เข้าร้านคนก็ถามว่าคนเข้าออกมีไหมมีแต่ด้วยการป้องกันของร้านก็คือล้างมือใส่แมสนะครับ คือไม่จำเป็นห้ามถอดแมสออกมาเด็ดขาดเลยนะ แต่ตอนนี้ที่ผมรีวิวผมต้องถอดออกมา <laughs> ไม่งั้นพูดไม่สะดวกได้กลิ่นปากตัวเองจะเป็นลม <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตามครับ